สวัสดีครับ อยู่กับช่างดำเกษตรคือเก่าครับ มื้อนี้เครื่องเฮ็ดกระโปรงเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ติดตั้งเรียบร้อยแล้ว ฝาครอบช่วงทดก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวสิรอทาสี ติดตั้งเพิ่มหลายจุดเลยครับ ติดกระโปรง ฝาครอบกันโซ่ครับ บังโซ่ ข้างบนก็ติดเบิดแล้ว แต่บ่ทันได้ทาสี ติดแผงหมดแล้วครับ รอทาสี แผงหลังถอดไปใช้ทาสีข้างนอกครับ ทิ้งท่าไปอยู่ สิเบิ่งโดยรวมครับ ประมาณนี้นะครับ เบิ่งโดยรวม ทาบ่ทันแล้ว ใกล้สิได้ส่งลูกค้าแล้วครับ ใกล้สิได้ส่งลูกค้าแล้ว ใกล้แล้ว ตัวที่ลองตี สวัสดีครับ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนแล้วเบิดครับ ส่งมื้อใด